สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายเอสเตคันเนอร์โคราชนะครับคลิปนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังหาออฟฟิศนะครับที่แบบหน้ากว้างๆพื้นที่เยอะๆนะครับติดถนนเส้นหลักที่จอดรถเยอะมากหรือไม่ก็หาที่ทำคลินิกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกทำฟันคลินิกเสริมความงามนะครับที่ต้องการให้คนเห็นเยอะๆหาง่ายๆที่จอดรถเยอะๆเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่เส้นทางจักรยานที่วิ่งจากตัวโคราชเพื่อไปทางวังน้ำเขียวได้นะครับซึ่งเส้นทางนี้จะอยู่ติดกับถนนเส้นสามศูนย์สี่เลยนะครับด้านหลังผมนะครับก็คือตลาดนัดเป๊ปซี่นะครับก็คืออยู่ข้างโรงงานเป๊ปซี่เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยติดกับเส้นสามศูนย์สี่นะครับเส้นสามแยกปากนะครับตรงปึงหงีเชียงห่างจากตรงนี้แค่ สองจุดสาม กิโลเท่านั้นเองและตรงนี้นะครับห่างจาก บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสามแยกปากแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเท่านั้นเองครับและเส้นสามศูนย์สี่นี่นะครับจากตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่เราขายอยู่นะ ห่างจากสนามกีฬาแปดสิบพรรษาเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วเป็นทางที่ไปมทสด้วยจากที่ไปมทสนะครับเจอไฟแดงแค่ไฟแดงเดียวนะครับก็ประมาณสัก แปดเก้า นาทีคุณก็ถึงกับมทสเลยนะครับ อาคารพาณิชย์ที่เราจะมาขายนะครับเป็นอาคารพาณิชย์เป็นห้องคู่เลยนะครับเป็นแบบ stand alone ไม่ติดใครด้วย จุดเด่นของที่ตรงนี้ก็คือเรื่องที่จอดรถนะครับนี่อาคารพาณิชย์ที่เราจะขายอยู่ที่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เนี่ยทางเข้าไปเนี่ยไม่ใช่อยู่บนพื้นที่โฉนดนะครับเป็นพื้นที่เอ่อเป็นทางเชื่อมนะครับจากเส้นสามศูนย์สี่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เหมือนได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับนับจากตรงนี้เนี่ยจนถึงตัวพื้นที่ที่ดินน่ะยี่สิบเมตรเลยนะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถทำเป็นสวนทำอะไรเดินเล่นได้หรือว่าคุณก็สามารถทำเป็นที่จอดรถได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าของอ่ะ ไม่อยากให้ทำเป็นที่จอดรถตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยทำให้ฝั่งด้านนี้เป็นที่จอดรถได้สามคันนะครับไม่พอหน้าตัวตึกได้อีกนะครับอีกสักประมาณ สามสี่ คันได้อีกหรือไม่ด้านข้างนี้นะครับด้านข้างนี้เนี่ยก็จะติดกับเซเว่นด้วยติดกับบิ๊กซีด้วยนะครับใครที่ทำออฟฟิศนะครับหรือว่าทำพวกคลีนิกต่างๆนะลูกค้ามานั่งรออย่างเงี้ยก็ไปเดินซื้อเซเว่นหรือว่าไปเดินซื้อบิ๊กซีได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งบิ๊กซีอ่ะพื้นที่ตรงหน้าเขาเนี่ยตรงที่ติดกับเส้นสามศูนย์สี่ทางจักรยานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเหมือนกันก็จะมีวางท่อวางของมีเศษไม้อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณก็ขอใช้ประโยชน์ได้นะก็มาจอดรถจอดอะไรให้ลูกค้าได้นะครับด้านข้างนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะครับก็คุณก็ขอใช้ประโยชน์เอาไว้จอดรถให้กับลูกค้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวตึกเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดนะครับหกสิบตารางวาเลยนะคือพื้นที่เยอะมากปกตินะอาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยที่ติดเส้นสามศูนย์สี่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะยี่สิบตารางวายี่สิบสองตารางวาก็เก่งแล้วใช่ไหมครับที่เนี่ยเนี่ยมากถึงหกสิบตารางวาเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนับตั้งแต่เส้นทางจักรยานมาถึงที่ตรงด้านนี้นะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย นะครับ พื้นที่ตัวหลักโฉนดจะเริ่มที่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวตึกเป็นตัวตึกแบบสร้างเองออกแบบเองสร้างเองนั้นนั้นเนี่ยความพิเศษเรื่องพื้นที่ใช้สอยจะเยอะมาก ตัวตึกเฉพาะตัวตึกก็ยาวไป ยี่สิบ เมตรละ พื้นที่ด้านหลังอีก แปด เมตร เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูกันข้างในครับ เดินเข้ามาในตัวอาคารนะครับก่อนถึงตัวอาคารเนี่ยเขาจะทำเป็นไม้ระแนงนะครับ เป็นกันศาสตร์นะครับ ยื่นออกไปด้านนอกก็อยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ แต่ยังอยู่ในตัวพื้นที่อยู่นะครับ ตัวตึกอาคารตึกจะเริ่มตั้งแต่ตรงด้านนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นพื้นที่ใต้ชายคาเนาะเป็นเป็นระเบียงที่อยู่ด้านนอกที่อยู่ชั้นหนึ่งมากกว่านะครับ เอาไว้สูดลมสูดอากาศก็จะมีเก้าอี้อะไรมานั่งดูสวนดูอะไรได้ แล้วก็มีเก้าอี้เอาไว้ทานนั่งกาแฟที่อยู่ด้านนอกได้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเบรกอุณหภูมิได้นะครับ ไม่ให้ข้างในเนี่ยมันร้อนเกินไปนะครับ ส่วนตัวข้างในตึกนะเขาจะใช้เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกสีเขียวอลูมิเนียมสีขาวนะครับ เพื่อให้มันจะดูสว่างขึ้นนะครับ แล้วลดปริมาณการใช้ไฟที่อยู่ด้านในด้วยนะครับอ่ะ พาเดินเข้ามาด้านในเลย ตึกเนี่ยเป็นตึกแบบสรรสร้างเนาะสั่งสร้างแบบพิเศษนะครับเจ้าของเนี่ยเป็น เป็นเหมือนสถาปนิกที่เขาออกแบบวงจรไฟเองนะครับ ที่นี่ใช้ไฟสามเฟสเลยนะครับ แล้วก็สายไฟทุกอย่างนะครับ ก็คือร้อยท่อหมดนะครับ ที่อยู่บนฝ้านะครับ งานไฟเนี่ยเขาเก็บเนียบมากเลยนะครับ เห็นว่าจะมีแบบ ฝ้าหลุมด้านนี้ด้วย แล้วก็มีฝ้าหลุมฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ ก็จะตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนพื้นที่ living room นะครับ เอาไว้นั่งดูทีวีอะไรได้ฝั่งด้านนี้นะครับ คือออกแบบมาได้ดีมากเลยนะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ ก็ตรงไปด้านหน้าด้านนี้นะครับ ตัวตึกเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ แปด เมตร แล้วลึกยาวไป ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเดินตามเข้ามานะครับ ด้านนี้เนี่ยเป็นโซนนั่งทานข้าวนะครับอ่ะเดินตามเข้ามาได้เลย พื้นที่กว้างมากเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ที่นี่มีด้วยกันถึง เจ็ด ห้องนอนเลยนะ เจ็ด ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำใหญ่ๆเนี่ยชั้นล่าง หนึ่ง ห้อง ชั้นบนอีกหนึ่งห้องที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านในกันครับ อ่ะอันนี้ดูห้องแรกก่อนนะครับ ด้านล่างมีอยู่สองห้อง ห้องด้านล่างเนี่ยห้องก็คือใหญ่มากเลยนะ ห้องที่เนี่ยเนี่ยใหญ่ทุกห้องเลยห้าเจ็ดห้องที่มีอยู่ใหญ่ทุกห้องเลยนะครับ วางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลยนะครับ วางตู้เสื้อผ้าได้ แล้วยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือ พื้นที่ปลายเตียงเหลืออีก สองถึงสาม เมตรได้เลยนะครับ คือพื้นที่เยอะมากต่อห้องนะครับ อ่ะแล้วก็ที่ห้อง ที่เนี่ยเนี่ยมีแอร์ให้ถึงห้าตัวนะครับ มีด้านล่างเนี่ยเขาจะมีแอร์ฝั่งฝ้านะครับสี่ทิศทางให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ แล้วตามห้องมีทั้งหมดอีกสี่ตัวนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่โซนครัวแห้งนะครับ เอาเป็นพื้นที่จัดอาหารแล้วสามารถเอาไว้นั่งกิน อาหารตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีแผนที่อะไรโชว์ให้ดูพวกนี้ได้เป็นโต๊ะนั่งทาน อาหารนะครับ แล้วก็สามารถเอาไว้วางเครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวต่างๆเนี่ย พวกนี้พวกนี้คือเขาไม่ได้ให้นะ ก็คือสิ่งที่เขาให้ก็คือพวกแอร์แล้วก็ของติดบ้านต่างๆนะครับ พวกแอร์พวกม่านต่างๆ อันนี้พวกนี้ให้ นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำอ่ะถึงแม้ว่าจะมีแค่สองห้องน้ำนะครับ ที่เนี่ยแต่ว่าห้องน้ำอ่ะเขาใหญ่มากจริงๆนะครับ ห้องน้ำพอๆกับห้องนอนเลย <laughs> ใหญ่มาก แล้วก็จะมีประตูเลื่อนปิดอีกต่างหากด้วยนะครับอ่าก็มี rain shower ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ พอมาถึงออกมาโซนด้านหลังนะครับมันก็จะมีประตูด้วยหนึ่งชั้นนะครับ เออลืมไปฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้พาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนแทนนะครับ เพราะไซส์ห้องอ่ะห้องนี้คือใหญ่สุดกับห้องข้างบนด้านนี้ใหญ่นะครับ ก็อันนี้คือประตูให้หนึ่งชั้นนะครับ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนกลางคืนเนี่ยคุณสามารถปิดด้านนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นประตูม้วนแบบโป่งให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยเป็นโซนซักล้างนะครับ ก็สามารถตากผ้าอะไรฝั่งด้านนี้ได้ แทงน้ำขนาดใหญ่พร้อมปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นครัวหนักนะครับ คือเขาสามารถแยกครัวหนักมาอยู่โซนพื้นที่ด้านหลังได้เลยนะ ก็คือเพื่อความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แล้วก็พวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าไปรบกวนในบ้านด้วยนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีพวกครัวต่างๆ มีตัวปูดูดควันให้ด้วยนะครับ อ่า นี่คือห้องครัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเขายังทำพื้นที่เอาไว้นั่งเล่นให้อีกนะครับ เป็นระเบียงเอาไว้นั่งเล่น มีโต๊ะนะครับ เวลาใครที่ พาแขกมาเนาะ อันนี้ผมว่าเป็นจุดขายของบ้านนี้เลยนะ ก็คือพาแขกมานั่งเล่นมานั่งกินเลยตรงนี้เนาะ แล้วครอบครัวก็ทำตรงนี้ไปแล้วก็มานั่งกินเนี่ยครับ คล้ายๆแบบ แนวขันโตกอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็ได้บรรยากาศดีแล้วมีสนามหญ้าอะไรเล็กๆแถวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับ ก่อนขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ผมอยากจะให้ดูการออกแบบบันไดนะครับ จะเป็นบันไดโปร่งนะครับ ซึ่งการที่ออกแบบบันไดโปร่งเนี้ยมันจะทำให้ดูโปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ไม่อึดอัดนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็จะเป็นปูนเลยใช่ไหมครับ มันก็จะดูแบบอึดอัดด้วยสำหรับใครที่จะมาทำออฟฟิศนะครับ หรือว่าเอาไว้ทำพวกคลินิกต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น เอ่อเป็นจุดขายก็ได้นะ ซึ่งมันออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ พื้นที่ต่างๆเนี่ยเอาไว้ทำเป็น reception อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาเป็นห้องผู้จัดการก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบนครับ ข้างบนมีถึงห้าห้องครับ อ่ะผมเดินขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โถงกลางนะครับ ซึ่งคุณสามารถวางเก้าอี้นั่งได้ประมาณ ห้าหก คนเอาไว้นั่งดูทีวีฝั่งด้านนี้ได้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ปูกระเบื้องให้นะ เขาจะเป็นพื้นปูนขัดมันนะครับ มันก็จะออกสไตล์ loft ๆนิดนึงนะครับ ที่คุณเห็นพวกไม้ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไม้ไม้สักหมดเลยนะ นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งอยู่ตำแหน่งเดียวกับห้องน้ำด้านล่าง การตกแต่งทุกอย่างนะครับเหมือนห้องน้ำด้านล่างหมดเลยความใหญ่เหมือนห้องน้ำด้านล่างด้วยแล้วห้องน้ำด้านล่างเนี่ยออกแบบมาไว้สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะสามารถเข็นรถเข็นเข้ามาห้องน้ำได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยก็พื้นที่ใช้สอยอะไรข้างในเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยครับเป็นประตูสามารถปิดได้ นะครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างก็อยู่ในสภาพดีนะครับมี rain shower ให้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ห้องน้ำชั้นสองเนาะแล้วก็เดินมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยก็ขนาดเดียวกับห้องนอนด้านล่างเลย นะครับ เนี่ยครับวางเตียงหกฟุตเนี่ยไซส์ใหญ่ๆยังเหลือพื้นที่ด้านข้างยังเหลือพื้นที่ปลายเตียงอีกนะครับขนาดว่าเอาตู้เสื้อผ้าวางขนาดนี้นะมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับคือเจ็ดห้องเนี่ยใหญ่ทุกห้องเลยบอกให้เลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่าว่าใหญ่ใหญ่เหมือนกันหรือเปล่านะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นพื้นที่ที่ มองไปด้านหลังได้มองไปดูสวนด้านล่างได้มองไปดูครัวที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยนะครับตรงนี้ทำเลดี นะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาพาไปดูด้วยกันข้างบนเนี่ยมีอยู่ห้าห้องใช่ไหมครับอันนี้หนึ่งละตรงนู้นอีกสี่แล้วก็มีห้องพระด้วยอีกหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นโซนห้องพระนะครับเนี่ยไว้บูชาพระได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมีด้วยกันอีกสี่ห้องนะครับอ่ะเดินมาได้เลย เดี๋ยวผมพามาเดินดูห้องนี้ดีกว่าห้องที่น่าจะทำเลดีที่สุดในย่านนี้แล้วเนี่ยครับ นี่ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็เป็นห้องนอนที่ผมว่าก็วิวดีด้วยเหมือนกันนะครับเตียงหกฟุตใส่ได้ใส่ตู้เสื้อผ้าได้อะไรแบบยังเหลือๆเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เขาก็วางให้ดูเนาะส่วนส่วนตัว นะครับหน้าต่างที่เขาให้นะเป็นหน้าต่างแบบ แบบใหญ่อะอลูมิเนียมแล้วก็ใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยมันก็จะให้แสงเนี่ยเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับดูแล้วไม่อับถ้าเกิดเปิดปุ๊บเนี่ยลมก็โฟลว์เข้ามานะครับอ่ะไฮไลท์ของตึกนี้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับโซนด้านนี้เนี่ยเป็นระเบียงด้านนอกนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ที่สุดของตึกนี้เลยเนี่ยผมชอบมากเป็นระเบียงที่มันจะอยู่เหมือนกับที่อยู่ด้านล่างนะครับที่โซนด้านล่างที่เป็นระเบียงที่อยู่ด้านนอกเลยพื้นที่เท่ากันเลยนะครับก็ตรงนี้นะเอาไว้แบบ ลมชมวิวอะไรได้นะครับหรือใครที่ทำเป็นออฟฟิศเอาไว้นั่งเล่นของ เวลาพนักงานนะครับอยากจะคลายเครียดนะครับอาจจะปลูกสวนอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งเล่นหรือว่าไว้นั่งประชุมก็ได้นะตอนเย็นๆนะครับหรือว่าเอาไว้จัดปาร์ตี้สำหรับเพื่อนที่อยู่ด้านบนก็ได้นะครับซึ่ง หน้ากว้างแปดเมตรแล้วเนาะแล้วก็พื้นที่เนี่ยตรงนี้เนี่ยประมาณสี่เมตรเลยนะครับ ยาวสี่เมตรคูณแปดเมตรประมาณสามสิบกว่าตารางเมตรนะครับมองเห็นวิวที่อยู่เส้นสามศูนย์สี่ที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับก็เขาติดไฟระเบียงอะไรให้หมดแล้วนะครับแล้วลมเย็นดีนะคือไม่ได้โป่งแค่ตรงนี้นะฝั่งด้านนี้เขาก็จะโป่งเพื่อให้ลมมันได้ถ่ายเทฝั่งด้านนู้นก็จะโป่งด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ออกแบบเรื่องทิศทางลมไว้ให้หมดแล้วครับ สำหรับใครที่ดู ตึกแถวห้องคู่สั่งสร้างตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เกิดชอบขึ้นมานะครับอยากอยากได้ที่เนี่ยเอาไว้ทำเป็นออฟฟิศนะครับหรือว่าเอาไว้ทำคลินิกต่างๆหรือไว้ได้ทำอะไรก็ได้ที่อยู่ติดกับเส้นสามศูนย์สี่เนี่ยแล้วผมจะสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับมาสรุปบนสวนเลยนะครับอย่างแรกก็คืออาคารพาณิชย์ห้องคู่เนี่ย เรื่องทำเลเลยทำเลเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับติดกับเส้นสามศูนย์สี่ด้วยนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะไปที่สามแยกปากเนี่ยห่างจากสามแยกปากแค่สองโลนิดๆนะครับใกล้กับบิ๊กซีด้วยบิ๊กซีสามแยกปากเนี่ยก็ห่างจากนี้ประมาณโลหน่อยๆเองนะครับเดินทางประมาณโล นาทีสองนาทีคุณก็ถึงละจากบิ๊กซีมานี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยอยู่ติดกับข้างซอยโรงงานเป๊ปซี่ด้วยก็จะติดกับตลาดข้างโรงงานเป๊ปซี่นะครับด้านข้างนี้ติดกันเลยนะก็คือบิ๊กซีนะครับซอยทางเข้าโรงงานเป๊ปซี่นี่แหละแล้วก็ใกล้กับเซเว่นด้วยนะครับแล้วก็ใกล้อะไรอีกตรงนี้เนี่ยใกล้กับสนามกีฬาแปดสิบพรรษาใกล้กับมทสด้วยนะครับจากตรงนี้ไปเซฟวันหรือว่าไปสำเพ็งเนี่ยก็แป๊บเดียวเองครับประมาณสัก สองสาม โลเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเรื่องทำเลนะว่าดีแล้วนะเรื่องตัวที่ตั้งด้วยที่ตั้งเนี่ยเนี่ย ตัวอาคารพาณิชย์เนี่ยครับมีพื้นที่อยู่ที่หกสิบตารางวานะครับหน้ากว้างสี่นะครับตัวตึกอะยี่สิบเมตรพื้นที่ด้านนอกอีกสองเมตรแล้วก็พื้นที่ซักล้างด้านหลังอีกแปดเมตรรวมกันเป็นสามสิบเมตรเลยนะพื้นที่สองห้องเนี่ยก็เลยรวมกันเป็นหกสิบตารางวาซึ่งใหญ่มากซึ่งปกติเนี่ยห้องแถวส่วนใหญ่เนี่ยมันก็แค่ตัวตึกแค่สิบสองเมตรใช่ไหมครับอันนี้ได้ถึงยี่สิบเมตรเลยพื้นที่ด้านหลังใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะมากเลยนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังทำหาออฟฟิศอยู่นะครับหรือว่าจะทำพวกคลินิกต่างๆเสริมความงามหรือว่าคลินิกหมอฟันต่างๆเนี่ยลูกค้าหาง่ายนะครับที่จอดรถเยอะมากเลยนะด้านหน้านู้นจอดรถได้สามคันถ้าเกิดแปลงตรงนี้เป็นที่จอดรถก็จอดได้ได้อีกห้าหกคันยังไม่รวมด้านข้างนี้แล้วก็ข้างเซเว่นเนี่ยครับเราก็มาถมให้เขาหน่อยไว้ที่จอดรถของลูกค้าเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วที่นี่ให้ไฟสามเฟสด้วยนะครับเป็นอาคารพาณิชย์นะครับสองชั้นนะครับหน้ากว้างสี่เมตรลึกยาว เอ่อยี่สิบเมตรพื้นที่ซักล้างอีกแปดเมตรนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาให้เนาะก็คือพวกม่านต่างๆนะครับแล้วมีแอร์ให้อีกห้าตัวนะครับคือเหมาะมากทำเลดีมากนะครับแล้วก็อายุอานามเนี่ยไม่ไม่เยอะมากนะครับสำหรับตัวอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับไฟเป็นสามเฟสด้วยเหมาะกับการทำการค้ามากๆทำออฟฟิศมากๆเลยนะครับใครที่สนใจ อาคารพาณิชย์ห้องคู่นี้นะ ราคาบอกมาไม่แพงนะครับห้องคู่เนี่ยเขาเปิดมาแค่เก้าล้านห้าเท่านั้นเองนะครับปกติเนี่ยแถวเนี้ยเส้นเส้นแถวเนี้ยนะครับซึ่งตึกแถวนะครับราคาประเมินตึกแถวที่ติดกับเส้นสามศูนย์สี่นะครับประมาณยี่สิบตารางวาเนี่ยนะกว้างสี่เมตรเนี่ยนะครับเขาประเมินให้ประมาณห้าล้านห้านะครับที่ตึกแถว หน้ากว้างสี่ยาวสิบสองนะแต่ที่เนี่ยนะหน้ากว้างสี่ยาวยี่สิบพื้นที่ต่อต่อห้องเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดนะครับหกสิบตารางวาเนี่ยเขาขายแค่ เก้าจุดห้า ล้านซึ่งเทียบกับติดเส้นสามศูนย์สี่เลยที่เนี่ยคุ้มกว่ากันเยอะมากและแถมจอดรถด้านหน้าได้จอดรถที่ติดกับเส้นสามศูนย์สี่ได้ด้วยนะครับใกล้ตลาดใกล้บิ๊กซีนะครับ ราคาแบบดีมากเลยแค่ เก้าจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นเองมีด้วยกันถึงเจ็ดห้องนอนเลยนะคุณก็แปลงเป็นออฟฟิศอะไรต่างๆได้นะครับมีหลายห้องมากเลยเดี๋ยวทำเป็นคลินิกเนี่ยก็เหมาะมากเลยนะครับเป็นห้องคนไข้ห้องตรวจต่างๆได้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจ อาคารพาณิชย์ห้องคู่ห้องนี้นะคุณก็รีบโทรมาได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับแค่ เก้าจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับก็โทรมาได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับใครที่มี ตึกแถวนะครับอาคารพาณิชย์สวยๆทำเลดีๆราคาไม่แพงมากนะครับอยากขายได้ไวนะก็ติดต่อเรามาได้กับ Estate Corner โคราชที่อยู่ด้านนี้ได้เลยนะครับรีบโทรมาได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้ยังไงนะก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยแล้วกันนะครับให้เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชัย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ